สวัสดีครับผมวสันต์นะครับมาตามต่อกันในคลิปที่2นะครับตัวนี้เป็นหางสาลี่สเกล1:14นะครับ รถสเกล1:10ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผมก็ตัวนี้นะครับลูกค้าถ้าลูกค้ามีล้อนะครับผมมีล้ออะไรก็ได้นะครับเป็นล้อรถสเกลก็ได้ล้อของรถหัวลากก็ได้นะครับส่งล้อมาให้ผมได้นะครับผมก็จะสร้างผลิตตัวรถสาลี่ให้ลูกค้าได้นะครับลูกค้าแค่กำหนดความกว้างความยาวมาให้ผมได้เลยนะครับผมช่วงล่างก็จะเป็นดุมล้อลูกปืนนะครับก็สวมลูกปืนเข้าไปนะครับแล้วก็เป็นอาร์มกระดกหน้าหลังนะครับ กระดกหน้าหลังได้นะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นขาค้ำยันนะครับกรณีที่เรา เอารถวิ่งขึ้นครับกันมันกระดกนะครับผม ก็เป็นค้ำไว้นะครับ กรณีที่รถวิ่งขึ้นนะครับมันจะได้ไม่กระดกนะครับท้ายรถไม่กระดก แล้วก็เก็บแบบนี้นะครับ บางคนก็จะโอบล้อพอดีนะครับ โอบล้อพอดีก็จะมีราวจับนะครับ ตัวสามเหลี่ยมด้านหน้าก็จะเป็นสปริงนะครับดึง นะครับตัวนี้ก็จะไปติดอยู่ที่ตัวลำโพงลากพ่วงนะครับ ตัวนี้ลูกค้าจะใช้รถ10ล้อ สเกล1:14นะครับในการลากสาลี่ตัวนี้นะครับ ด้านหน้าตรงนี้นะผมจะออกมา slope ให้มันจะเป็นคล้ายๆกับกระบะ หางปลาของรถเกี่ยวนะครับ ด้านนี้ก็จะ slope มาด้านหน้านะครับมันก็จะช่วยเพิ่มพื้นที่ในการทำงานนะครับต่อกระบะเหมือนกับเสริมกระบะให้ยาวขึ้นนะครับผม ตัวบันไดหลังนะครับก็จะปลดลงได้นะครับ ก็จะมีผมเชื่อมบันไดนะครับ เชื่อมบันไดเป็นขั้นนะครับกรณีที่แมคโครวิ่งขึ้นครับมันจะได้ไม่สะดุดไม่ลื่นไถลนะครับ ก็จะเป็นงานเหล็กถอดประกอบได้ทุกชิ้นส่วนนะครับผม ด้านหน้าครับผมก็จะเสริม ตัวกาดกันชนด้านหน้านะครับให้ทั้งสองข้างเลยนะครับ ลูกค้าสามารถสั่งเลือกสีได้นะครับ เอาสีอื่นก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวสเปคความยาวลูกค้าก็กำหนดได้ความกว้างลูกค้ากำหนดได้นะครับตัวนี้ลูกค้าจะเอาไปบรรทุกรถแมคโครนะครับ ฝากติดตามผลงานครับโทรติดต่อหรือ add ไลน์นะครับ0802992582ครับ